สวัสดีครับ วันนี้รายการ RookaChat นะครับ <coughs> ก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนฟังเรื่องการเมืองเท่าไหร่ <laughs> เลยเข้าไปดูที่อื่นกันหมดนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ในการรีวิวเกม และรีวิวนาฬิกานะครับ เนื่องจากนาฬิกาเยอะมากนี่ยังมีประกาศนี่อีกห้าเรือนที่จะต้องรีวิวนะครับ <coughs> ก็เลยจะปรับคอนเทนต์ เพราะว่าชั่วโมงบินมันไม่ถึงสักทีนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประเดิมเรื่องเกมนะครับ ในช่อง RookaChat นะครับรายละเอียดของแต่ละตัวเนี่ยจะมีรายละเอียดใน ไอ อาร์ จี ดี บี ดอท คอม นะครับ ซึ่งเปิดใหม่เหมือนกันนะครับ ผมเปิดตัวนั้นเพื่อที่จะมีข้อมูลสเปคของพวกเครื่อง Retro Game นะครับ Retro Game พวกนี้เป็นเครื่อง Emulator นะครับ เป็น Emulator Emulator หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณสามารถที่จะโหลดโปรแกรมนะครับ ซ้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะให้มันแปลงนะครับ แปลงให้ <coughs> เครื่องเกมสมัยก่อนเนี่ยมาเล่นได้นะครับ เกมสมัยก่อนเช่นพวก Nintendo Sega นะครับ PlayStation อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นน่าจะ tier สามนะครับ tier สามคือรุ่นที่เป็นเป็น PlayStation แล้วนะครับ แล้วก็ tier สี่น่าจะเป็นพวก Play สอง Play สาม แล้วก็ tier ห้าน่าจะเป็น Play สี่ Play ห้าคือมี Network เพิ่มขึ้นมานะครับ สรุปเอาเรื่อง Retro Gaming แล้วกัน เพราะอันนี้จะเป็นเป็นตัวหลักของเรานะครับ Retro Gaming ก็คือเป็น Emulator นะครับ ใส่เข้ามาในเครื่องพวกนี้นะครับ มีทั้งเล็กกลางใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้นี่นี่ใหญ่เลยนะครับ หรือไอ้พวกเครื่องอ่าเครื่องที่เป็นจอยสติ๊กนะครับ มีเสียบเข้าทีวีได้เขาเรียกว่าเครื่องอ่าอ่า ไมม์ หรือว่าเครื่องอ่าเอาจำชื่อไม่ได้ซะแล้วเวรเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลารีวิวเครื่องนั้นเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูช็อตแรกก่อน ช็อตแรกเราจะดูเครื่องที่เป็น handheld นะครับ handheld พวกนี้มันก็จะคล้ายๆพวกเกมบอยนะครับอ๋อยังมีเครื่องนี้อีกเครื่องไอ้นี่ไอ้นี่เป็นจิ๋วเลยนี่ก็ emulator เหมือนกัน แต่ว่าเล่นได้แค่เฉพาะพวกเกม arcade นะครับแต่ข้อดีคือมันยังเพิ่มเกมได้ อันนี้เป็น anbernic รุ่นแรกไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องเก่าๆ นะครับ เครื่องนี้เป็น Nintendo ของแท้นะครับ รุ่นเก่าเกิกเลยนะครับ เรื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มแรกเลย นะครับ เพราะว่าคุณ Nintendo เนี่ยเขาจะมี ROM ตัวนี้ นะครับ หรือว่า อาร์ สี่ นะครับ แปลว่าอะไร อาร์ สี่ นี่ก็คือเป็นตัวที่แปลงเอา เอส ดี card ใส่เข้าไปในนี้นะครับ สามารถโหลด ROM นะครับ ROM ก็คือเกม เกมที่ถูกสกัดออกไปเป็นซอฟต์แวร์แล้วนะครับ หาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ พอโหลด ROM เสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องซื้อเกม ว่างั้นเถอะ สามารถโหลดเกมมาเล่นได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ แรกๆก็จะเป็นพวก Homebrew เพราะว่า กลัว โดน กฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ หลังๆนี่ Copy กันโจ้งขรึมเลยนะครับ ไม่ว่าเกมอะไรก็ Copy ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นของ Nintendo เนี่ยรุ่นแรกเลย อันนี้เป็นเครื่องแท้นะครับ ปกติตรงนี้จะใส่ตลับเกมใช่ไหม แล้วก็หรือใส่ตลับเกมข้างล่างตรงนี้ ใช่ไหมรุ่นเก่า อันนี้ใส่ตลับเกมเนี่ยตลับเกมบางทีหายาก นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องกึ่งๆจะถูกกฎหมายนะครับ การโหลด ROM เพราะว่า มันเป็น Digital Preservation นะครับ ก็มีกฎหมาย Digital Preservation หมายถึงว่าการ เก็บรักษานะครับ โปรแกรมเกมพวกนี้ไม่ให้สูญหายนะครับบังเอิญอาจารย์ได้มาทำงาน เรื่อง Information Management ก็เลยมารู้เรื่อง Digital Preservation นะครับ เพราะฉะนั้นพอมีกฎหมาย Digital Preservation ทุกคนก็ใช้ตัวนี้อ้างว่าอาฉัน เก็บเกมไว้รักษาเกมไว้ไม่ให้หาย <coughs> นะครับ บริษัททางเมืองจีนก็เล่นง่ายเลย ก๊อป หมายถึงว่าสร้างเครื่อง Emulator ขึ้นมา เครื่องตัวนี้นะครับจะไม่มีฮาร์ดแวร์เหมือนอย่างเครื่องแท้นะครับ เครื่องแท้จะมีฮาร์ดแวร์ ที่อ่านโปรแกรมแล้วก็เล่นเกมนะครับ อย่างรุ่นนี้มีสองจอ touch screen จอหนึ่ง <coughs> พวกนี้ จะเป็นโปรแกรม Linux นะครับ สมัยก่อนก่อนที่จะมาเป็นเครื่องแบบนี้เนี่ย <coughs> ก็จะมีเครื่อง นู้น นะครับ Galloping Ghost นะครับ หรือว่าเครื่องอ่าเขาเรียกว่า Raspberry Pi นะครับ Raspberry Pi ก็จะเป็น โปรแกรมนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่จะใส่โปรแกรม Emulator ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น handheld คอมพิวเตอร์เครื่องเท่าฝ่ามือนะครับ รุ่นใหม่นี่เขาก็ออกมาเป็น เป็น Pi สี่ นะครับ Pi สี่ ตัวนี้ก็เริ่มมี memory มากขึ้น มี memory มากขึ้นเนี่ยก็เล่นเกมได้เยอะขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาเอาไว้หัดให้เด็กเนี่ยเล่นเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยว episode ของ Raspberry Pi แยกเอาไว้ต่างหาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รายการของเราต่อไปนี้ก็จะเป็นพวก tech tech นะครับ tech หรือเทคนิคนะครับ หรือ High Tech T E C H นะครับ แต่จะเน้นพวกเรื่องเกม พวกเรื่องคอมพิวเตอร์แบบจิ๋วนะครับ ไอ้คอมพิวเตอร์แบบจิ๋วเนี่ยเดี๋ยวเอาสักนิดหนึ่งมันก็คือ ตัวเครื่อง ข้างในโทรศัพท์นะครับ อย่างสมมุติว่าเรามีโทรศัพท์ อ่า Xiaomi ถูกๆนะครับไม่ไหนว่า Xiaomi มีไหม หรือ iPhone หรือเครื่องอ่าอันนี้เลยเนี่ยตัวนี้เปิดอยู่แล้วเนี่ยนะครับ นี่คือเครื่องอ่า Samsung Android นะครับ ฝาเปิดเพราะว่าแบตอ้านะครับ เครื่อง Samsung Android เนี่ยก็คือ มันมีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ถอดจอออก ถอดแบตออก เหลือแต่ motherboard ล้วนๆนะครับ เหลือแต่เมนบอร์ดล้วนๆ เมนบอร์ดล้วนๆแบบนี้นะครับ เมนบอร์ดแบบนี้ก็คือสามารถที่จะมาโหลดโปรแกรมผ่าน micro เอส ดี card ไม่ต้องมี hard ดง hard drive อะไรเลย นะครับ สามารถที่จะแกะได้ไหมเนี่ย อยากจะแกะให้ดูข้างใน เห็นเห็นอยู่นะใสๆ นะครับ ก็คือ มันคือ strip down version ของของมือถือนะครับ อ่าไอโปรแกรม Linux หรือโปรแกรม Android หรือโปรแกรม Raspberry Pi เนี่ยมันก็คือโปรแกรมตัวเดียวกันนะครับ สามารถที่จะ run emulation ได้ เนื่องจากเครื่องนี้ ขายได้หลายล้านเครื่องนะครับ รู้สึกจะ ห้า ล้านเครื่องนะครับ ตี ตี iPhone ตีคอมพิวเตอร์ พี ซี กระจายนะครับ ผลิตในประเทศอังกฤษนะครับ รู้สึกจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ไหมว่า made in ยู เค นี่ made in ยู เค นะครับ อันนี้ ผมก็เลยมารู้จักเกี่ยวกับเรื่อง emulator ผ่าน Raspberry Pi นี่แหละนะครับ แต่เนื่องจากว่า Raspberry Pi เนี่ยมันเล่นยากนะครับ <coughs> คนจีนก็เลยผลิตเครื่องพวกนี้นะครับ ก็เอากลับมาใส่หน้าจอใหม่ นะครับ เอากลับมาใส่หน้าจอใหม่ มาใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่นะครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ยถูกสุดเลย เมืองไทยขาย เจ็ดแปดร้อย บาทเองนะครับ ใช้แบตเตอรี่โนเกียธรรมดานะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น ซี พี ยู คราวนี้ราคามันจะเริ่มขยับขึ้น จากหลักร้อยนะครับ มาเป็นหลักพัน นะครับ หลักพันมาเป็นหลัก สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ก็คือ ซี พี ยู แรงขึ้นนั่นเอง Memory มากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมีแค่หนึ่งกิก ตัวนี้มีน่าจะครึ่งกิกนะครับ ห้าร้อย อ่า แต่ก็เพียงพอสำหรับเล่นเกมบางชนิดนะครับ ตัวอย่างตัวรุ่นท็อปๆเนี่ย ก็จะมีจอทัชสกรีน อย่างตัวนี้มีจอทัชสกรีนนะครับ อ่า บางคนเรียกพวกนี้ว่ามือถือที่มี ปุ่มเท่านั้นเองนะครับ หรือบางรุ่นนะครับ สามารถใส่ซิมเป็นโทรศัพท์ได้เลย ประสาทเข้าไปใหญ่สรุปมัน มันจะ มันจะเริ่ม ตีกันแล้วนะครับ cross เริ่มเริ่มตีเข้ามาผสมกันและแย่งตลาดกันนะครับ บริษัทนี้คือบริษัท anbernic นะครับ ก็เป็นตัว เริ่มแรก ซึ่งตอนนี้เขาผลิตออกมาเยอะมากนะครับ มีทั้ง จอ สี่เหลี่ยมนะครับ จอ wide screen นะครับ จอสี่เหลี่ยมพวกนี้มันเหมาะสำหรับเล่นเกม เก่าๆนะครับ เกม Nintendo เก่าๆ เกม Sega เก่าๆนะครับ เครื่องที่ผมนิยมส่วนใหญ่แล้วจะเป็น powkiddy นะครับ <coughs> เพราะว่า powkiddy เนี่ยราคาถูกมาก นะครับ แต่พอพอเริ่มสเปคสูงๆ มันก็จะเริ่มแพงแล้ว รุ่นนี้เลียนแบบ เกมบอยพับนะครับ แต่ว่า อัดเกมได้ไม่อั้นนะครับ ในเครื่องนี้รู้สึกจะมีประมาณ สามพัน เกม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเซิร์ฟๆหน่อย วันนี้แค่มาทำความรู้จักเครื่อง เครื่อง Emulator กันนะ เปิดดูนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อใหม่นะครับ miyoo นะครับ miyoo นี่กระทัดรัดมากนะครับ กระทัดรัดมากเล็กกว่าฝ่ามืออีก นะครับ อันนี้คือเกมนะครับ สามารถเล่น PlayStation เล่น Famicom เล่นเกมเกียร์ เกมบอยทุกชนิด นะครับ Mega Drive นะครับ เล่นได้จนถึง PlayStation ที่ที่ คนส่วนใหญ่จะตกหลุมรักก็คือพวกเกม arcade เพราะเกม arcade เนี่ย มัน หาเล่นไม่ได้นะครับ บางประเทศไม่มีด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเป็นเกม home console พวกนี้เนี่ย มัน เล่นที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็น arcade หรือตู้นะครับ อย่างบ้านเราเนี่ยถ้าไปตามเดอะมอลล์หรือไปตามอะไรจะมีตู้เกมให้เล่นนะครับ เกมพวกนี้เล่นได้หมดเลย นะครับ เล่นได้หมดเลย ฟรีนะครับ จอต่ออย่างบางรุ่นพวกนี้นี่ ต่อเข้าทีวีได้ด้วย อาจจะเปิดบางเกมให้ดูอย่างนี้ Street Fighter อย่างเงี้ย มีไหม Art of Fighting นะครับ โดยเฉพาะเครื่อง Neo Geo เอ๊ะทำไมมันไม่มี Street วะ ไม่มีแต่ Neo Geo อ่านี่ อ่า Dark Striker สามก๊ก อย่างนี้ อ่าลองสามก๊กง่ายๆก่อนนะครับ บูทเหมือนเครื่อง เหมือนเครื่องงาม เหมือนเครื่อง arcade เลยนะครับ มีเช็คลงเช็คแรมทุกอย่างนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมสามก๊กนะครับ <coughs> Beat 'em up ธรรมดา เดินเป็นด่านๆนะครับ ฟันดาบไปเรื่อยๆ อะไรประมาณอย่างนี้ นะครับ เมื่อกี้คือกดหยอดเหรียญนะครับ นะครับ ทำไมถึงมีมากมายหลายเครื่องนะครับ <laughs> มีมากมายหลายเครื่อง เพราะว่าต้องการที่จะเปรียบเทียบนะครับ ให้ให้ผู้รับชมนะครับ เพราะว่ามีคนสนใจ บางคนเขาจะตัดสินใจซื้อ นะครับ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะซื้อเครื่องไหนดีนะครับ อันนี้กดออกนะครับ ปุ่มกดเข้ากดออก <coughs> ของแต่ละเครื่องจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ ทำไมเราถึงทำช่องขึ้นมา อ้าว ดับเลยอ๋อ อันนี้เวลาเขาห้ามปิดสวิตช์ด้วยนะ มันจะคล้ายๆคอมพิวเตอร์เราต้องมีการ logout นะครับ เช่นกดมาตรงนี้กด power นะครับ shut down shut down ต้องมีการ shut down ด้วย นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ไฟล์มีปัญหานะครับไม่งั้นมันไอ้ดิสมันจะตัวมันบางทีมัน ปิดไฟไปกลางคันเงี้ยไฟล์มัน มันลบไปได้นะครับ จริงๆมันไม่ได้ลบหรอกมันแค่ มันแค่อ่า อ่า เกิดปัญหาขัดข้องว่างั้นเถอะนะครับ ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า มัน fragment นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เริ่มจะยาวแล้ว สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูแต่ละเครื่องนะครับ <coughs> ไปทีละคลิป คลิปนี้นะ เครื่องนี้น่าจะเป็น สามห้าหนึ่ง เอ็ม พี นะครับ สามห้าหนึ่ง เอ็ม พี อาร์ จี สามห้าหนึ่ง เอ็ม พี ตัวนี้นี่ถือว่าค่อนข้าง ประสบความสำเร็จที่สุด ราคาแพงสุด ซี พี ยู ก็ไม่ได้ดีที่สุด จอก็ไม่ใช่ดีที่สุด แต่มันเป็นเหล็กนะครับ มันเป็นเหล็ก Anodized คล้ายๆตัวเครื่อง อ่า MacBook Air นะครับ ผมชอบตัวนี้มากสุด ตัวนี้เป็น อาร์ จี สามห้าสาม นะครับ เลข สามสิบห้า หมายถึงจอ สาม นิ้วครึ่ง นะครับ P นะครับ ตัวนี้มันมี Touch Screen มันมี Android แล้วก็มันมีระบบ ตั้งเล่นนะครับ ตั้งเล่นแนวตั้งได้นะครับ หมายความว่าเกมบางเกม พวกเกมยิงเครื่องบินเนี่ย เล่นมุมนี้ได้นะครับ เจ๋งมาก นะครับ ไม่ต้องมานั่ง setting ปุ่ม ส่วนตัวนี้ก็จะเน้นเล่น พี เอส พี เพราะว่า <coughs> จอมันเป็นจอเดียวกับ พี เอส พี เลย นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ประหยัดหน่อยรุ่นประหยัดนะครับ ปุ่มน้อยแต่ก็เอาเล่นเพลินๆนะครับ ใช้แบตนี่เหมือนกัน รุ่นรุ่นรุ่นถูกนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้แบต โนเกียนะครับ รุ่นที่จะเปลี่ยนเกมได้เติมเกมได้ก็คือรุ่นที่มีช่อง ที เอฟ card นะครับ ก็จะใส่เกมผ่านทางนี้ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่อง Emulator นะครับ สามยี่ห้อหลักพูดไปแล้วนะครับ powkiddy anbernic แล้วก็ miyoo นะครับสามยี่ห้อใหญ่เลย อ่าเราจะมา ตัวนี้รุ่น อาร์ จี ห้าศูนย์สาม เพราะจอ ห้า นิ้ว นะครับ <coughs> จะมีเรื่อง Memory ว่า แรมตัวนี้หนึ่งกิก ตัวนี้สองกิก ตัวนี้หนึ่งกิก ตัวนี้หนึ่งกิก ตัวนี้ครึ่งกิก แรมต่างกันก็จะสามารถทำให้เล่นเกมได้มากน้อยต่างกันไปนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเกมนะ ตัวระบบเนี่ย เช่น เครื่องนี้เล่นได้ตั้งแต่ Famicom ยัน พี เอส หนึ่ง พี เอส สอง เอ้ย ยัน P ยันยัน พี เอส หนึ่ง PlayStation หนึ่ง นะครับ หรือ Dreamcast ได้นะครับ ตัวนี้คู่นี้นะครับ ซี พี ยู แรงสุดนะครับ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ สามารถเล่น เขาเรียกว่า พี เอส พี นะครับ แต่ตัวนี้จะดีกว่า เพราะว่ามันจอมันใหญ่ ตัวนี้ก็เล่นได้ แต่จอมันจะบี้เข้ามา แล้วก็ไอไอ mem แต่ตัวนี้ memory เยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเกมจะเล่นเร็วกว่านะครับ memory น้อยบางทีเกมก็จะเล่นช้าบางเกม <coughs> เป็นแบบนั้นนะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้มาดูกันว่า อ่า คลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปทำความรู้จักนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะมา คุยกันทีละตัวเลย แล้วก็บางทีก็จะเปรียบเทียบกันระหว่างคู่นี้ คู่นี้ หรือคู่นี้ หรือคู่นี้นะครับ วี เอส กันนะครับ ไม่ทราบมีช่องเมืองไทยทำรายการแบบนี้มากน้อยหรือยังนะครับ แล้วก็ไม่รู้คนไทยชอบเล่นหรือเปล่า เพราะว่า มันไม่น่าที่จะมีตลาดถูกไหม เพราะว่าทุกคนมันเล่นมือถือกันหมดแล้ว มันก็เล่นเกมกันใน Android ไปสิ เล่นเกมกันบน บน iPhone โหลดเกม Android มาเล่นนะครับ แต่ปัญหาของเกม Android ก็คือเกมมันยังน้อย นะครับ พวกนี้มีเกมกันหลักหมื่นนะครับ มีเกมกันหลักหมื่นนะครับ สามารถโหลดเกมเก่าๆในอดีต ตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ถึง ห้าสิบ ปีไหมเพราะไม่สิตอนนี้ผมอายุ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ยังติดเกมอยู่เลย อ่า ห้าสิบ อ่าผมน่าจะเริ่มเล่นเกมสมัยผม สิบ กว่าขวบนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะ อ่า สี่สิบ กว่าปีนะครับ พวกอาตาลงอาตาลิเล่นได้หมดเลย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ นี่ก็ สิบแปด นาทีกว่าแล้ว สวัสดีครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งต่อให้เพื่อนๆ แล้วก็มาทำความรู้จัก กับเครื่อง Emulator นี่ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ